ไงบ้างครับพี่แมน comment หน่อยดิตอนผมเห็นนะผมก็พุ่งตรงนะผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกัน
อันนี้คือสีตามเล็บเลยไหม
ไม่ใช่ แมนถือว่าปกติก็ได้ไม่ต้องกล้องหน้าก็ได้ไม่งั้นพี่ก็ให้เห็นหน้าพี่ไปด้วยไอ้เหี้ยแล้วถือกล้องหน้าทำเหี้ยแล้วไม่เห็นหน้าตัวเองอ่ะ มันจะห่างไว้วะ
คัดก่อน
ต้องคัดดิหมุนกลับดิกล้องมันหมุนได้อะหมุนเนี่ยกด3ที
ไม่ใช่เดี๋ยว
กลับเลย
เอาเหรอ
ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปเนี่ยพี่ขอบอกก่อนว่าตอนนี้เราได้เปลี่ยนกล้องใหม่นะครับเราเอากล้องตัว Pocket 3 มาใช้รีวิวได้เป็นไงดีไม่ดีชอบไม่ชอบ เนาะแต่ผมว่าเลนส์มันกว้างดีพี่ดูดิตอนนี้เราอยู่ห่างกันประมาณ4 เมตรอะชอบแบบไหนไง comment คุยกันด้วยนะครับเราก็พยายามทำให้ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่แมน
ใช่
ตอนนี้เราสองคนกำลังเดินทางไปที่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับทำโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ของเราก็คือการติดสติ๊กเกอร์คาดลาย
เย
เชื่อไหม้ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะเว้ย ผมไม่แน่ใจสไตล์นะแต่มันเป็นชื่อรถที่อยู่ในการแข่งขันพวก gymkhana ก็คือการแข่งขันรถประเภทหนึ่งพี่ที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเป็นการแข่งขันรถที่ใช้แบบว่าสมรรถนะทักษะการขับขี่ของผู้ขับมากกว่าใครทำเวลาได้เร็วสุดโดยที่ไม่ชนกรวยเลยอะไรเงี้ยก็จะได้เป็นแชมป์ไปใครที่มีความรู้เรื่องนี้ก็เสริมผมได้ว่าเราจะติดสติ๊กเกอร์ลาย gymkhana เราก็ต้องรู้หน่อยว่ามึงติดทำไมวะตัวสติ๊กเกอร์นี้ผมไปเจอมาได้ยังไงผมไปนั่งดูSubaru
อืม
ที่เรดบูจัดปะ
เออเป็นจิมคานะ
gymkhana เราก็ไปดูคลิปเขาเล่นๆพี่เพราะเราชอบรถแบบนี้แล้วใช่ป่ะอยากแบบเปลี่ยนแนวมั่งอะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วคราวเนี้ยมันก็ไม่มีอยู่ช็อตหนึ่งเว้ยพี่ที่ผมเห็นผมนั่งดูคลิปผมก็นั่งดู
ทำไม
จังหวะที่มันกำลังเลี้ยวตรงท่าเรือพี่ drift กับบีกำลัง
อ่า
drift กับ86อยู่พอออกมาปุ๊บผ่านเร
อืมื
อปุ๊บแล้วมันมีโฟล์คลิฟต์อยู่คันหนึ่งพี่
อืม
แม่งยกรถเสือ STI อยู่พอมันปาดมามุมเนี้ยมุมที่ทุกคนเห็นอยู่ผมกด
อืม
spacebar เว้ยแตก ไอ้เหี้ย อุ้ยโอเคลายข้างๆโอเคไม่เยอะก็ตัดสินใจเอาอันนี้พี่การทำสติ๊กเกอร์ที่คล้ายๆกับแบบต้นฉบับอ่ะเราต้องเลือกร้านที่แม่งแบบเป็น expert ด้านนี้โดยตรงเขาจะรู้มุมรู้เหลี่ยมเฮ้ยน้องตรงนี้ต้องแบบนี้ว่ะเราจะไม่ต้องคิดอะไรเลยเขาจะจัดการให้เรา
ใช่ทางด้านอัตราส่วนเขาอ่ะมันจะเป๊ะอ่ะ
เขาจะแกะให้เป๊ะอันนี้ไม่ได้รู้จักกับพี่เขาโดยตรงนะครับต้องบอกก่อนไม่เคยเจอไม่เคยคุยอวยก่อนเลยครับตามสาย
ว่า อืม
カーパーク。
บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ขึ้นไปไม่เคยมาเดี๋ยวเคยมาปะ
ไม่เคยอ่ะ
เห็นที่บิ๊กซี
เขาบอกระวังรถสวนว่ะแถวนี้มันมีสวนด้วยใช่ไหม
ใช่สกุหลาบแฮ่
<laughs> เชี่ย พามืดนิดนึงนะครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำ YouTube ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่พี่ทำเล่นๆสนุกสนุก
เฮ้ยตัวเล็กจอดตรงนี้ก่อนดีกว่า โลชั่นสวยกว่า
จอดนี่ใช่ไหม
แล้วสีพรีเมียมมาเลย
ใช่ผมอ่ะตอนแรกอ่ะผมจะเอาสีปกติแต่ผมกลัวมันไม่เงา
แต่มันไม่ค่อยเงาปกติ
ผมก็เลยเอานี้มาโอ้โหนี้
แปะมาเลย
<laughs> รถผู้หญิงเลยพี่ ก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรมาแล้วพอได้อยู่นะพี่มันแรปทับได้อยู่นะพี่
แต่พอได้ไม่มีปัญหาสบายครับก็เดี๋ยวน้องไปพูฟแบบพี่หน่อย
เอารูปส่งเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าพี่จะดูลายช่วงนี้มันหายไปตอนแรกเห็นป้าย JC เฮ้ยโน้ตมาแน่เลย
ใช่พี่ JC พี่โน้ตมันจะใกล้เคียงหรืออะไรประมาณไหนพี่ปกติเราทำสติกเกอร์แบบเลียนแบบอะไรพวกเนี้ยพี่
ให้เหมือนที่สุด
คือมองในรูปอะเหมือนเลย
ใช่ส่วนอิมอ่ะส่วนใหญ่นะเขาจะเอาโมเดลมา
อ๋อ
แบบโมเดล
ถ้าโมเดลก็จะง่ายใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเขียนแบบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ2 วันก็ติดเสร็จแล้วคือมันต้องทำสเกลทำแบบขึ้นมาก่อนเพราะเราต้องเขียนทุกเม็ดเลยไงคือแบบที่เราไม่มีเราก็ต้องเขียนแบบที่หาตามตัวหนังสือมันไม่ได้อะเราก็ต้องหา
อ๋อ อ๋อ <laughs> ครับ
ให้มันแบบเป๊ะที่สุดอ่ะ
เป็นที่สุดผมถามนิดนึงนะพี่เราทำเหมือนของเขาไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เขาไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมพี่พี่ปิดดำให้ผมหน่อยได้ไหมอะเส้นชมพูใช่เพราะว่าผมจะต้องเอาออกหมดเลยเพราะในนั้นมัน
สีชมพู อ๋อมันไม่มี
ไฟต้องเป็นเหลืองนะพี่เนาะ
ไปเป็นเหลืองก็ฟิล์มอะฟิล์มเหลืองนะครับ
หรือ ฟิล์มเหลืองแต่ว่าอันนั้นเขียวมันจะเข้ากันไหมพี่ถ้าตามต้นฉบับอะแต่ล้อเขาเขียว
ไอ้ล้อนี่เราต้องทำสีปะเนี่ย
ล้อผมกะว่าจะหาล้อที่มันเป็นทรงแบบแรลลี่แต่คราวนี้ผมติดว่าเบรกอะมันใส่ล้อ18ไม่ลง
อ๋อ
ผมก็เลยกำลังเครียดอยู่แต่ว่ากะจะทำให้เหมือนเขาก่อนแล้วล้อนี้ไปก่อน
พี่ว่าสีล้อจริงๆสีล้อก็ต้องทำนะถ้าทำก็ทำให้เหมือนไปเลยจริงๆล้ออันนี้ก็ทำสีได้นะล้อเดิมมันล้อของเขาใช่ปะ
ใช่พี่แต่มัน <laughs> แพงไม่กล้าทำใช่พี่ขายกันแพงกันไปซื้อ
แต่ถ้าได้ตรงปกนะพี่ว่าสวย
สวยมันเอาเปลี่ยนเบรกถอดเบรกไม่ไหวพี่
แล้วล้อเจอยังครับ
ล้อเจอแล้วพี่มันเป็นขอบ18แล้วผมกำลังห่วงพี่ดูข้างหลัง
นี่ขอบ 20ใช่ปะ
19พี่
19 8
ผมไม่แน่ใจว่าท้องมันลึกเหมือนพวก TE ไหมถ้า TE ใส่ได้ TE ได้พี่
ถ้า TE ได้ นิสโมได้ TE ได้ต้องลองสวมดูพี่ว่าลองเขาสวมดิ
เขาต้องเบิกพี่ต้องเบิกจากอเมริกา
ซื้อมายัง อ๋อต้องเบิกอเมริกา
ผมก็เลยยังแบบว่ายังหยุดไว้ก่อน
ยาวเนี่ยเจอเนี้ยไปพี่ว่าเอาใกล้เคียงก็ได้ไม่ต้องถึงเป๊ะเขาหรอก
อ๋อแต่ขอให้สีได้ก็พอใช่พี่
ใช่พี่ว่าลายนี้ไม่น่าหายากสีโทนมีอยู่
สีโทนมี
ไปดูสี
ได้พี่ดูสีกันก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่
ดำ
โอเคพี่
เบอร์นี้เลยที่ดูให้ละเบอร์นี้
น่าจะใช่แน่นอนนะพี่นะโอเคครับเนี่ยผมมาคุยกับพี่ผมต้องไปหาล้ออีกเนี่ย
ใช้เบอร์นี้
<laughs> ตอนแรกกะตัดใจแล้วพี่ตัดใจแต่ว่ามันต้องเหมือนนะพี่นะถ้าเหมือนก็ต้อง
ต้องทำให้
ทำให้สุดไปให้สุดทาง
สุด ใช่แล้วก็สีนี้
อ๋อเขียวมะนาว
เฉดนี้เลยตัวเดียวกันใช้ตัว wrap รถตัวเดียวกัน
ล้อผมก็ต้องไปเอาสีนี้ด้วยพี่
ใช่จริงๆแล้ว
<laughs> ล้อต้องสีนี้ด้วยเนี่ยมาหาพี่เขาดูรถพี่เขาดิมีไฟเลยอันนี้ของพี่ใช่พี่ฝั่งนี้
ใช่ครับ
อันนู้นลูกค้าใช่พี่
พี่ด้วยครับ
อ๋อ
พี่คันขาว
นี่ของพี่โน้ต
รถพี่นัท
ข้างบนซ้ายคันที่สอง
โซนรถพี่
อ๋อโซนรถพี่เองหมดเลย
ใช่หมดเป็น shop เล็กๆนะครับ
โอ้ผมว่าไม่เล็กนะพี่
<laughs> เครื่องแบบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสเกลกันก่อน
แต่พี่จะแปะกับรถให้ผมก่อน
ใช่ใช่แปะกับรถยังไม่ค่อยเข้าใจ
น่าจะเป็นดาวมั้งพี่ผมว่าน่าจะเป็นดาว
เหรอ ถามว่า100%ก็ไม่ร้อยหรอกแต่ว่าเราก็ต้องแบบค่อยๆแกะเอาอะถ้ารูปชัดก็ยิ่งดี
ถ้ามีโมเดลคือเป๊ะกว่า
โมเดลก็ยิ่งเป๊ะอันนี้ก็โมเดลนะทามอนโนตนี่นะโมเดลนะ
อ๋อใช้โมเดลเทียบเลยใช่พี่
เอาโมเดลมาเลยนะใช่เนี่ยโมเดลอย่างนี้เลยอิมพิโดก็โมเดล
อ๋อ ใช้โมเดลโอเคครับพี่ประมาณนี้
แล้วกลับกันไงเนี่ย
เดี๋ยวแท็กซี่ผมไปทำงานต่อ
อ๋อทำงานต่อโอเค
ครับแต่ขออาทิตย์นี้นะพี่ภายในอาทิตย์นี้เสร็จ
ทำแบบ ขอลิงก์ให้พี่หน่อย
ได้ครับแล้วส่งให้
ลิงก์แบบให้หน่อย
ได้ครับ
ขึ้นแบบ
เรียบร้อยนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บิ๊กซีนะครับมาเอารถ ลืมเอาเมมมา ต้องมาซื้อเมมใหม่500พี่แมนไอ้เหี้ย เย็ดเคพี่แมน พี่ครับ ไป
ครับ
ดูรถกันพี่
นะ
เมื่อกี้แอบไปโฉบมาแล้วพี่
เป็นไงบ้าง
สวย คือดูในรูปมันเหมือนมันเล็ก
ใช่เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมผมมองก็ไอ้นู่นก็เล็กไอ้นี่ก็เล็ก
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ดูในรูป
ถือว่ายากไหมพี่
ยากเพราะว่าข้างหน้าแก้2รอบตรงนี้แก้3รอบ พอทำสเกลตรงนี้มาฝาหน้ามันใหญ่
ใหญ่ใช่พี่
ใหญ่ไปเล็กไปใหญ่ไปเล็กไปคือต้องแบบ
อ๋อ
ยากยากยากคือลายกับ wrap wrap ง่ายกว่าเยอะเปลี่ยนให้ใหม่ก็คือพี่เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ตอนแรกพี่ติดให้ผมเป็นสีเขียวใช่ไหมพี่
ใช่สีเขียวตอนนี้
พอตอนแรกพี่รู้ได้ไงว่ามันไม่เหมือนกันเดี๋ยวพี่ลองติด
ไม่เหมือนเพราะว่าพี่ที่มองจากไฟแล้วอ่ะมันเหมือนกับไฟ
โอ้แต่ในรูปมันก็เหมือนเขียวนะพี่ใช่ไหมมีบางมุม
ไม่ใช่เขียว เป็นบางวงไม่ใช่เขียวเป็นเหลือง
อ๋อแต่พอติดเหลืองอ่ะดูดีกว่า
ดูดีกว่า
มันดูเข้ากันกว่าใช่ไหมพี่อ๋อแก้ใหม่
เปลี่ยนใหม่หมดเลย สีเขียวตัดอันนี้แก้ใหม่หมดเลยสองรอบสองรอบ
อ๋อ ทั้งสองรอบอ๋อแต่หางดำดีกว่าหางขาวนะพี่นะต้องลอกออก
ดีกว่าดีกว่า
ดูตัดกว่า
จริงๆแล้วพี่แนะนำ2 ปีก็ควรจะเอาออกแล้วนะแต่ว่ารถเราไม่ค่อยตัดแต่เรายืดไป2 ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้
พี่
นี่อยู่นี่นะกระจกอันเก่าอ่ะ
โจชมพูเก่าอยู่ข้างใน
ก็โลโก้ดาวไว้
อ๋อโอเคครับ
แปะไว้ ที่แปะไว้กันมันหายไง
ได้ พี่ได้พี่มันกดลงได้ไหมพี่
เนี่ย
ถ้าเป็น
พี่กดไปรอบแล้วเด้งอีกแล้ว
มันเด้งใช่ไหมพี่เด้งจากอะไรพี่
เห็นปะ จากซีนนี่ไงอย่างนี้เก็บอีกสักรอบมันก็น่าจะ
โอเคละน่าจะจบละ
ดีแล้ว
อย่างเงี้ยมันก็เราต้องไปเก็บรายละเอียด เดี๋ยวไปหาร้านสติ๊กเกอร์ได้ไม่เป็นไรพอมันเด้งปุ๊บบางอันบางจุดมันก็พายตัวนี้เด้งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไปเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง โอเคพี่ผมไปก่อนไม่กวนละพี่สวัสดีครับ
มีอะไรก็มา
ได้เดี๋ยวผมบอกทีนะพี่นะโอเคเดี๋ยวไปลองให้พี่แมนดูนะครับพี่แมนยังไม่เห็นไม่ให้แกดูเลยสักขั้นตอนที่เขาส่งมาให้นะครับเดี๋ยวไปลองให้พี่แมนดูว่าเป็นไง แต่ผมชอบอยู่นะ มันก็แปลกดีอะ ไปดูครับ ไงบ้างครับพี่แมน comment หน่อยดิตอนผมเห็นนะผมก็พูดตรงนะผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันพี่ว่าไง
ดูดีอ่ะดูเป็นรถแข่งเลยนะรถแข่งเลยรถแข่งบนสนามอ่ะ
เอาตรงๆเอาตรงๆรู้สึกไง รู้สึกไง
มันดูไม่เหมือนใครอ่ะ
พี่รู้ไหมเหตุผลที่ผมทำสติ๊กเกอร์แบบนี้เพราะอะไร
เพราะอะไร
จริงๆแล้วอ่ะการที่จะแต่งรถรุ่นนี้ให้สวยมันเป็นอะไรที่ยากมากเว้ยพี่
อืม
คือถ้าไม่เตี้ย ก็แบบก็ต้องแบบ racing จ๋าๆไปเลยพอถ้ามันไม่เตี้ยมันก็ไม่สวยมันก็บวกกับว่าถ้าเราทำเตี้ยแล้วเราจะขี่มันยังไงพี่จากรถที่มันขี่ไปไหนก็ได้อะมันกลายเป็นรถที่จะขี่ลำบาก
มันก็เหนื่อยอ่ะใช่ไหมขี่เหนื่อย
ผมก็เลยเลือกเอาแนวที่มันยังเป็นทรงนี้ได้ก็จะเป็นพวกสไตล์ gymkhana แล้วมันเหมาะกับ look ที่มันเป็นรถขับสี่แรลลี่อยู่แล้วพี่
อืมมันก็เลยออกมาเป็นอันนี้
แล้ว พอไป way เนี้ยความสูงมันไม่ใช่ปัญหาของมันนะ
ก็สูงเท่าเดิมใช่ป่ะมันก็เป็นทรงนี้อันนี้คือตามเล็บเลย
นึกออกปะ สูงเท่าเดิมได้ใช่ คนที่มีรถรุ่นนี้และยิ่งเป็นรถที่มันไม่ได้ mass ในไทยอ่ะพี่แม่งแทบไม่มีคนแต่งเลยเว้ยพี่แมนแม่งเลยหาแนวทางยากมากพอไปดูฝรั่งเออะไรมันก็ กองพื้นอย่างเดียวแล้วให้ผมไปใส่ถุงลมอีกคันหนึ่งแม่งก็ไม่ไหวก็เลยเอาเป็นสไตล์แบบพวกรถแข่งรถ gymkhana พวกนี้ดีกว่า
อันนี้คือสีตามเล็บเลยไหม
ไม่ใช่การทำรถตามในภาพอ่ะเป็นเรื่องที่ยากมากพี่มันสีเขาแต่งมาแล้วอ่ะเหลืองอาจเป็นเขียวเขียวอาจเป็นเหลืองใช่ไหมพี่แต่สิ่งที่เราจับจุดได้อย่างเดียวคือถ้าดูตามในเล็บที่เราให้ดูตอนแรกนะคือไฟเหลืองแน่นอน
อืม ใช่ อืม
แต่ถ้าดูในรูปกระจก น่าจะเขียว ใช่ไหมพี่แมนคิดเหมือนกันปะ
มันเป็นสีเขียว
แล้วเขาติดให้ผมดูนะสีเขียวอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเขาติดมาให้แล้วรอบนึงแต่พี่เขาบอกว่า
อืม มันไม่คือใช่ไหมมันดูแปลกๆเพราะตรงนี้ก็สีเหลืองใช่ไหม
น้องพี่ว่ามันไม่ได้ว่ะ ไม่สีเขียวหมดเลย
อ๋อตรงนี้ก็เขียว
อันนี้เขาทำเขียวมาให้ทำเขียวมาให้
อ๋อ
หางข้างหลังก็ทำเขียวมาให้ซึ่งเขาบอกว่าน้องมันไม่ค่อยคือว่ะเขาก็บอกว่าเหลืองไหมพี่ว่าในรูปมันเหลืองแล้วมันก็อะไรกันเงี้ยแต่ส่วนตัวผมมองนะ
อืม
ผมมองว่าจริงๆมันน่าจะเขียวพี่เพราะว่าล้อมันเขียว
อืม
ใช่ป่ะแต่ผมว่าพอพี่เขาใช้ประสบการณ์เขาอะดัดแปลงให้ผมรู้สึกว่าเหลืองแม่งก็เป็นสีของการแข่งรถเหมือนกันพี่
เออมันก็ดู
ก็โอเคมันก็เลยแมทกันเดี๋ยวมาเริ่มข้างหน้าก่อนมาพี่แมน
น่าจะเวอร์เมาส์
เวอร์เมาส์สปอร์ตคาร์ถ้าใครรู้จักก็บอกกันหน่อยนะครับ
คืออะไร
มันคือสำนักแต่งแรลลี่ชื่อดังของอเมริกาพี่ที่ผมคิดนะ เพราะว่าไปดูเว็บไซต์เขาอ่ะจะมี product เกี่ยวกับรถแรลลี่เยอะมาก ไฟเหลืองก็น่าจะมาจากการแข่งขัน แต่ผมไม่รู้ว่าเหตุผลที่ติดอ่ะ ติดทำไมจริงผมว่ามันน่าจะมีเหตุผลนะ ใครรู้อ่ะให้บอกหน่อย
ใช่แต่จิมคาน่าเขาก็ชอบทำโคมประมาณอย่างนี้อยู่เลยนะ
เออเออเออแซบๆอยู่
แบบรถดิฟ
แต่ผมว่าไม่น่าจะติดสวยงามอย่างเดียว
199
199 ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นเบอร์
เบอร์แข่งหรือเปล่าพี่อันนี้ผมไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นเบอร์แข่งอะถ้า
เออ
ดูจากฟอนต์แล้วนะ
ต่อไปก็เป็นดาว ดาวก็เห็นติดเยอะ ก็จะมีรอบคันนี่พี่รอยดาว
ตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ก็ดาว
นี่จะเป็นรอบดาว เออ เป็นรอบดาวแบบตัดๆแบบนี้ใช่
อัน นี้ล้อยังไม่ได้จบท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนล้อ
ล้อยางล้อไว้ก่อน เดี๋ยวลองจัดทรงก่อน ขอจัดทรงก่อน
อืม
ถ้าได้ก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ Subaru Motorsport USA
อ๋อ
เป็นของอเมริกา นึกออกปะ
กูว่าพอติดอันนี้เว้ยมันเลยรู้สึกว่าดูเป็นรถแข่ง
เออใช่ไหม
แล้วเป็นแถบดำอ่ะ
ใช่
โคตรเท่เลยนะ
สวยดี สวยดี ผมชอบ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ก็คือนี่
ดูข้างหลังนะ
wrap ดำ อันนี้ตัวสีชมพูเรายังอยู่ข้างใน เราเอาอันนี้ wrap สีดำแล้วก็คาดเหลืองไป
อ่ะดูข้างหลังก็ดีกว่าข้างหลังก็จี๊ดนะ
ต่อไปนี่ก็เป็นพวกสปอนเซอร์โอมาสโอมาสคืออะไรพี่แมน
เป็นบริษัท
เป็นสปอนเซอร์ก็คือมันเขียนว่าบริษัทที่แสวงหากำไรก็คงเป็นสปอนเซอร์เขาแหละ ต่อไปเป็นโยโก
อันเนี้ยรู้แน่นอนยาง
โยโกก็คือเป็นยาง เราต้องไม่เปลี่ยนยางเป็นโยโกนะครับ
เนี่ยทีม
ตอนนี้เป็นมิชลินอยู่ รุ่นยี่ติดมิชลินดีกว่าพี่ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้น้องต้องแต่มิชลินซื้อไม่ไหวต่อไปฮูนิแกนฮูนิแกนรู้อยู่แล้ว
เออไทยอย่างเงี้ยได้ไหม เนี่ย
ไอดอลการแข่งรถ
เป็นทีมนะ
เป็นทีมแข่งรถที่ดังมากๆของอเมริกานะครับฮูนิแกน จบด้วยปิดท้ายด้วย Subaru ก็น่าจะเป็นตัว body รถ
อืม
นี่ตัวหางก็จะเป็นแบบนี้
STI ที่แบบว่า
STI ตอนแรกมันเป็นสีเขียวผมอยากให้ทุกคนลองไปเทียบรูปแล้วดูให้ผมหน่อย แต่ผมงงว่าเราไม่เคยเห็นตัวจริงอะนะพี่นะ เราก็
แต่พอเราเปลี่ยนตรงนู้นมาเหลืองเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเหลืองหมดเลย
มีความกังวล มันต้องเหลืองพี่
อันนี้ก็เบอร์เหมือนเดิม
ตรงนี้ก็เป็น 199 ก็คงแบบเบอร์รถแหละพี่ แล้วก็ปิดด้วยเหมือนเดิมสำนักแต่ง เออเมาส์
แต่คุณชอบดาวตรงนี้นะ
ปอด ดาวนี้
ดาวตรงตูดอะ
มันจี้ดีใช่ไหมพี่มันแบบว่า
ใช่มันดูแบบ
กวนตีนอะ <laughs> ดูกวนตีนอะ
เนี่ยพอเห็นตูดอย่างเงี้ยปุ๊บโอ้โหเย็ดเข้เห็นปะ
เฮีย แต่จริงๆไฟของเขาที่แต่งเขาไม่ได้ใช้โลเว่นเขาใช้ไฟเดิม
เหรอ
ผมก็
อืม
แอบอยากซื้อไฟเดิมเหมือนกัน แต่พอเรามีอยู่แล้วว่าต้
เสียดายใช่ปะ
องไปโดนไฟเดิมอีกอะพี่
เราจะมาสับทำไม
ใช่ ส่วนโลโก้นี้เอาออกหมด โลโก้ Subaru เอาออกหมด เพื่อจะได้เอาให้เหมือนของเขา
ของเขาจะเหลือแค่ ATI อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เลยแค่ที่ไอนะก็จะมีสติกเกอร์ที่ยังแบบว่าบางทีแม่งมีเด้งบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาไปเก็บงานนิดๆหน่อยๆปกติ
แต่มันก็ปกตินะของงานติ๊กเกอร์จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
พี่เขาลืม โอมาสอีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอกอันนี้ออกฟิลแอร์ลอกออกใช่
แล้วก็ตรงนี้ ลืมแกะอันนี้
แล้วตรงนี้ต้องแกะออกด้วย ปกติถ้าเป็นรถสไตล์ gymkhana รถแรลลี่อ่ะยิ่งเป็น
ใช่หางมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ยี่ห้อนี้นะพี่ มันต้องเป็นหางแรลลี่พี่ ผมขึ้นรูปให้ดู คือมันเป็นหางที่สวยมากพี่แมน
ต้องเป็นอย่างงี้ใช่ไหมใช่ปะ
ใช่ พี่แมนรู้ไหมราคารวมส่งถึงไทยเท่าไหร่
วิ่งอะเหรอ ถึงแสนไหม
มาลองเดามาดู ผมตีให้ง่ายๆนะ อย่างของวาริสเนี่ย รวมส่งถึงไทยประมาณ 6-7 หมื่นของวาริสนะ วาริสคาร์บอนนะ 6-7 หมื่นถึงไทยบาทนะครับ พี่ว่าหางของแรลลี่ตัวเนี้ยเท่าไหร่
ว่าแพงกว่าว่ะกูตีเลย
อ่ะพี่ว่าเท่าไหร่แรลลี่แพงอยู่แล้ว
120,000
ถึงไทย190,000 190,000
โห เกือบ200,000แค่อันเนี้ยนะแค่วิ่งอะนะ
ฮะ ไม่แต่มันไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูมันเป็นทรงแบบ
เออแต่แบบ
แรลลี่อ่ะอันนี้มันจะฐานเต็มแล้วก็มีแบบว่าคีบเหมือนคีบอ่ะหุยพี่ผมพูดตรงนะผมทำใจซื้อไม่ได้
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ราคากูไปแล้วก็พรุ่งนี้มาของมาส่งครับ
โอ้ไม่มีทางพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมต้องถูกหวยก็เลยเราก็เลยเอาธีมเขาก็คือของเขาเป็นคาร์บอน เราถอดแกะสติกเกอร์ออกให้เป็นสีเดิมรถ
อืม เออ
แล้วเราก็แปะข้างพอให้มันดูแบบ ดุดุพอ
แต่งานพี่เขาดีมากเลยนะคือสเกลมันแบบ
คือ ที่ผมเลือกพี่คนนี้ในการทำให้อ่ะพี่รายละเอียดการแปะรายละเอียดการทาบสติกเกอร์ให้ body กับตัวรถขนาดอ่ะโอเค
เรื่องสเกลอะเนาะความเล็กใหญ่อะแกทำออกมาได้แบบพอเอารูปเทียบอะมันสเกลมันจะเท่ากันเลยอะ
สเกลเล็กใหญ่ดีมากโอเคแต่ ตอนที่ก่อนที่เขาจะมาให้ผมไปรับรถอ่ะ
อืม
ผมก็เช็คกับแกนะพี่ดาวตรงนี้ต้องอยู่ตรงประตูนะครับอย่างตรงนี้พี่แมนมันเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันแล้วก็บอกพี่เฮ้ยพี่มุมเนี้ย
อืม
ต้องอยู่เส้นตูดพอดีนะพี่
อืม เออต้องอยู่เส้นพอดี
แต่แกบอกว่าถ้ามีโมเดลให้เขานะแล้วมีลายนี้มาเลยนะเป๊ะกว่านี้แน่นอนเขาเนี่ยเป็นปัญหาหนักของผมเลยเว้ยไม่ใช่เรื่องหางไม่ใช่เรื่องสติ๊กเกอร์เว้ยพี่คือเรื่องล้อเว้ยคือพอเราทำรถทรงเนี้ย
เออ อืม
ผมก็ไปหาล้อที่มันเป็นล้อที่คันนั้นเขาใส่อยู่มันยี่ห้อเม็ดหูดล้อมันก็เป็นล้อปกติแหละพี่ขอบ18แต่ปัญหาของเราคือเบรกอะที่เจ้าของเก่าใส่มามันใหญ่เกิน
มันจะเป็น ใหญ่มาก
แต่ด้วยความที่เป็น Brembo GT อะพี่โหนกข้างหลังมันใหญ่ที่มันลองเอานิ้วยัดไปดิ
ดูดิ เนี่ยยัดไม่ได้นะ
นี่ ไม่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เราลองได้พี่ติดแค่นี้ติดก้านละเราไม่กลัว
เหรอ อืม ตรงนี้อ่ะ
เรากลัวติดตรงนี้ ท้องล้อ
อ๋อว่าท้องมันจะไอ้นี่หดเข้ามาอีก
นึกออกปะ นึกออกปะเนี่ยมันแคบมากแต่ถ้าล้อที่ใส่ได้ชัวร์ๆพี่แมนคือ TE CE ท้องมันจะลึกลงไปแต่ถ้าเป็นพวกล้อที่มันเป็นเกี่ยวกับ competition นะพี่ท้องมันอะจะหนากว่าเพราะมันต้องรับแรงกระแทกถูกป่ะพี่มันไม่เหมือน
อืม
TE ท้องมันจะแฟตลงมันจะแบนลึกลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายพี่แมนสิ่งที่เราต้องทำล้อเนี่ยเราลองหาของไทยสวยๆใส่
อ่ะตอนนั้นจะเหลืออะไรขึ้นรูปมาก่อน
ไม่ต้องอะไร ฝากระโปรงพี่
อืม
ตรงนี้จุดหนึ่ง
ตรงนี้ในรูปเป็นยังไง
จุดนี้จุดหนึ่งจุดหนึ่ง
เล็บเราเป็นอะไร
ในรูปมันเป็นรถแข่งเขาจะเจาะรูเพื่อให้ลมอ่ะเวลามันเข้าหน้าแล้วมันจะระบายออกข้างบนมันจะได้ไม่ร้อนอาจจะทำแล้วก็มีเขี้ยวตรงนี้แต่รอคิวไฟเบอร์ก่อนต้องเข้าร้านไฟเบอร์จริงจังละ
ต้องเจาะ อืม อืม นี่ลืมให้ดูอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะ
อันไหน อ๋อว่ะกระจังหน้าจากสีชมพูให้เขา wrap สีดำให้
เออรับสีดำปิดตรงนี้เฉย
มันจะได้เหมือนกัน
ไฟมาแล้วนะ
ไฟมาแล้วเดี๋ยวมาใส่รอคลิปหน้า โอเคประมาณนี้ ทุกคนคงจะได้แบบรายละเอียดแบบฉ่ำๆมาคลิปเนี้ย
อืม
ฉ่ำๆเลยก็เป็นครั้งแรกของการแต่งรถแบบนี้นะครับใครที่อยากทำสติ๊กเกอร์ก็ติดต่อเขาชื่อพี่อะไรผมจำชื่อผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาเลยแต่เขาชื่อร้าน SB Furniture ไม่ใช่ Furniture <laughs> SB Sticker นะครับอยู่ที่
บิ๊กซีลาดพร้าว
ลาดพร้าวบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับออกทางเส้นรามอินทราออกลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายไปถึงบิ๊กซีชั้น2ขึ้นไปหาพี่ได้เลยอยู่ตรงลานจอดรถพอดีนะครับให้พี่เขาดูให้ได้แล้วราคาไม่แพง เท่าไหร่พี่แมนอ้าวทายมา
เออ 12,000
ไอสัตว์รู้ได้ยังไงโอเคหมดนี้นะครับ 12,000 บาทนะครับก็เข้าใจแหละงานมันต้องเก็บรายละเอียดเยอะแกะเยอะทำเยอะใครอยากได้คาดลายสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อพี่เขาได้พี่เขาผลงานเยอะมากที่เราให้ดูไปตอนช่วงต้นคลิป
ใช่ เบิ่มเลย
เราตั้งใจทำรถสักคันอะเราเลือกคนที่แบบดีกรีแบบ แน่นๆ ประสบการณ์ทุ่มๆพี่ ไม่งั้นนะ ถ้าสมมติเขาประสบการณ์ไม่เยอะ เดี๋ยวตรงนู้นเหมือนตรงนี้ไม่เหมือนอ่ะก็ต้องพูดตรงๆถูกป่ะเขาไม่มีแบบเฮ้ยต้องตำแหน่งนี้ติดอย่างนี้ อันนี้อย่างนั้น อันนั้นอย่างนี้
เขาแบบมีอะไรที่แบบแนะนำว่าแบบเฮ้ยตรงนี้เป็นแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องสำหรับคลิปนี้คงเต็มอิ่มและยาวนานกันพอสมควร ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะพี่แมน
อืม
เดี๋ยวแบ่งเป็น2 part ดีวะ
ใช่แบ่งเป็นสามดีไหม
ฮะ
แบบเปิดต้นหนึ่งนะเอาเจ็ดเลยเนาะ
ผมว่า 7 ดีกว่า7มันน่าจะดีกว่า
เอา part ละ5 นาทีพอ
เฮ้ย part ละ 10 part ละ 3ลงทุกๆ2วัน
อืม เออดีนะจากลงคลิปบ่อยๆไหมเหรอนี่ไง
เออ
แบ่งเป็นเจ็ด part
ได้ประมาณนี้ โอเคนะแมน happy โอเคครับ ฝาก Subaru Impreza ดีซ่านคันนี้ไปด้วยนะครับ สไตล์จิมคาน่าโอเค
ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย